โครงการส่งเสริมในเรื่องของการตลาดคุณผู้ชมคะที่จังหวัดอุตรดิตถ์เองได้จัดงานส่งเสริมช่องทางการตลาดพัฒนาอาหารปลอดภัยสร้างรายได้ให้กับชุมชนโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาดอาหารปลอดภัยนี้ก็ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ได้ริเริ่มแล้วก็จัดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ ที่หน้าห้างสรรพสินค้า Friday อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นายพยงยาเภารองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะท่านก็ไปเปิดการส่งเสริมช่องทางการตลาดพัฒนาอาหารปลอดภัยสร้างรายได้สู่ชุมชนเป็นโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาดอาหารปลอดภัยของจังหวัดอุตรดิตถ์ประชารัฐร่วมใจพัฒนาอาหารปลอดภัยสร้างรายได้สู่ชุมชนเพื่อส่งเสริมช่องทางอาหารปลอดภัยเป็นเครือข่ายของเกษตรอินทรีย์แล้วก็ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาทักษะการทำงานของเครือข่ายรวมทั้งประชาสัมพันธ์ความก้าวหน้าของโครงการโดยมีผู้ประกอบการโอท็อปแล้วก็อาหารแปรรูปในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยเข้าร่วมในงานนี้กว่า สามสิบ บูธด้วยกันค่ะ
นี่เลยนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็น อันนี้น่าจะเป็นพิธีเปิด
ค่ะ
นะครับ เมื่อสักครู่ก็มีการแสดงสวยๆต้อนรับด้วย ซึ่งทางด้านของพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์เองครับ ท่านก็ได้กล่าวว่าการส่งเสริมชุมชนเนี่ยให้มีความเข้มแข็งอย่าง อ่า อย่างยั่งยืนนะครับ ดำเนินงานใน สาม กลุ่มงาน ก็จะได้แก่การเกษตร การแปรรูป และก็การท่องเที่ยวครับ โดยชุมชนในรูปแบบประชารัฐ ภายใต้แนวคิดวิสาหกิจเพื่อให้ได้รับการพัฒนาเสริมสร้างประสิทธิภาพตั้งแต่ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทาง
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่การเข้าถึงปัจจัยการผลิตเลยคุณผู้ชมครับการสร้างองค์ความรู้
อืม
การตลาด การสื่อสาร สร้างการรับรู้ด้วย แล้วก็การบริหารจัดการ ยกระดับให้เป็นฐานการผลิตเกษตรอินทรีย์และเกษตรปลอดภัย เชื่อมโยงสู่อุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปที่สร้างมูลค่าให้มันสูงยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ใช่คุณเพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยผลิตออกมาให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยผลิตออกมาได้แต่ก็จะได้ในกลุ่มผู้บริโภคที่รักสุขภาพแต่ทีนี้พอเป็นเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยแล้วสามารถเอามาแปรรูปประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัยหรือความต้องการของพี่น้องประชาชนได้อย่างไรอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อืม ครับ อืม ใช่แล้วครับ ใช่ ถูกต้อง
สมมุติว่าเรามีข้าวโพดส่งออกส่งขายเสร็จเรียบร้อยแล้วมีผลิตภัณฑ์ที่เหลืออยู่มีผลผลิตที่เหลืออยู่เอามาแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างให้เป็นอาหารปลอดภัยอย่างเมื่อสักครู่ที่เราเห็นนั่นก็คือเอามาทำข้าวโพดทอดเป็นอาหารปลอดภัยเป็น
ครับ อืม ครับ
เรื่องของอาหารรับประทานแล้วก็เอามาจำหน่ายได้ด้วยบางคนอาจจะเอาไปแปรรูปเป็นคอนเฟลกหรือเป็นอะไรที่มันสามารถเอามาทำให้ต่อยอดได้
ครับ อาต่อยอด สวยแล้วก็สร้างมูลค่าด้วยนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องราวของอาหารเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเรานะ
นะ ใช่
เราต้องบริโภคเราต้องกินเนี่ยทุกๆมื้อทุกๆวันเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะอะไรที่มันปลอดภัยเนี่ยที่เราเอาเข้าไปในร่างกายเนี่ยถือว่าดีที่สุดนะคุณผู้ชมครับ
ใช่